เอ๋วันนี้ครับเพิ่มใช้หันพี่แดงเอาใหม่เอาใหม่ เอ๋วันนี้เขาไม่ได้อยู่ช่องหนัง ATP Production นะครับโยฮูซึ่งนี่ก็อยู่วันนี้เก็บ ARBS ซึ่ง ปรัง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  ฮ่าพวกเราไปเข้าเส้นชัยเลยบายไป ไป ฮ่าจังหวะที่มัน ค่ายดำอยู่ท่านก็ยิงปืนใส่มัน แต่มันสร้างแล้วกดเหี้ยเลยนะครับไอตัวนี้ ซึ่งก็คือตุ๊กตาสังหารนั่นแหละ แหละ ซึ่งเข้ามาแล้วพวกเราเข้าไป กล้วยหมีหมีกล้วย เองออกไปเดี๋ยวฉันก็เข้าไปเองถ้าคือไปขอปิดไอ ออกไปไม่ได้ เดี๋ยวกระทูบมันนะมันมาแล้วมันมาแล้ว ถอยนะอย่าให้มันจ่อปืนมาหาอย่างนี้สิลูกกระจอกดันมันไป ดันถีบมันไปถีบ จะทุบมันแกต้องกับคุณนะไม่กับคุณอ่ะเฮ้ย ลูกน้องทรยศ โอ้ย เฮ้ ตายเลย ทุ่มทีนึงตายเลย กับโดนมันทุ่มมากกว่ามันเหมือนกับทุ่มมัน ไม่ใช่ทุ่มไม่ใช่ทอดมันนะทุ่มมันแหละ ตาย ชัดได้ แหละ นี่ต่อมามันต้องมาเจอกับกลุ่มไอแซมที่มีประชากร146ตัว ซึ่งมันก็เป็นตัวแซมนั่นก็คือตัวนี้ ใน ARB ล่างแซมตัวจริงมันนี้ แซมเคลสไตนั่นแหละ แซมเป็นโรคไตเพราะกินแคมเยอะ หาพูดอะไรของน้อง ยี่จัดการมันเอา ปิวไปเลย ไม่เป็นไร เฮ้ย อาวัด นี่อ่ะ ถังลบ ไอ้คนปืนไปทางออกทั้งหมดแล้ว ก็ได้เป็นการเสียเปรียบหรือขี้โกงกันนะครับอ่ะเราลองสู้กันเลยไปกันเลยไอ้แซมก็ดูด้วย องลูกอ่ะ ว่าไง ลูกดำเฮ้ยพ่อแหละขาว แต่ลูกดำไงพ่อบอกว่าลูกดำพ่อไม่ได้บอกว่าพ่อดำเท่าไหร่เฮ้ย ลูกเหยียบไป พ่อเขียบไปเขียบสุดท้ายลูก เฮ้ยเขียบไป เขียบไป ลูกไอ้อุ้ง ไม่เป็นไรมันก็ได้วะ เข้ากันมาเต็มกันหมดแล้ว แต่มันเยอะเกินไปนะแต่ว่ามันเยอะเกินไปเดี๋ยววันนี้ คิดไว้กูหลว ช่วยด้วยกูโดนรุมหวด ก็ทหารหน่วยสปาร์ตันกับลีเจนดารี่ไปสู้มอนจัดการมอนทางพวกทางน้ำบอมทางน้ำติ้งทางน้ำปังยาเรามีโล่อยู่โล่กันโล่ไว้ไม่ให้มันกันเราเพราะเรา เก่งอยู่แล้วเขาพูดเหมือนกับคลิปจระเข้เลย ยาเจือเกลือ ถูกสั่งสอน โอ้เจ้า เด็ก พวกเราเดินเข้าไป เราโลกันก็ไว้ โลกันโล เพราะโลมันอ่อนแต่เราเก่งเราไม่ต้องใช้โลโล อย่า วิ่งชนเลย เฮือนี่คือมันสำโดนั่นมันสำโดนั่นมันสำโด กลับมาลงมาแล้วเฮ้ยมันก็ลงมาแล้ว เราอย่าทำอะไรฉันเลยพวกเรานี่เราก็ได้กินเนื้อตุ๊กตาสถานหัวกันแล้วฮะจะกินเนื้อฉันเหรอ ใช่ฉันก็กินเนื้อแกเนี่ยไม่เนื้อไหนหรอก เรากันเอาไว้ ขนาดว่าโล่ลมนะหน่อยชอบที่สุดแล้วเพราะมันใหญ่ดีแล้วก็กันได้เยอะดีเนาะชอบที่สุดเลยนะโล่ลมโล่ทหารกองทหารลีเจนดารี่เนี่ย ตาย มันตายมันตายมันต้องเกิดความร่วมมือกันท่านผู้ชมมันต้องเกิดความร่วมมือกันท่านผู้ชมสัตว์กินพืชกับสัตว์กินเนื้อต้องมาร่วมมือกันท่านผู้ชมบายทารักบอลทารักบอลทารักปิ้งทารักตัง ยา ที่โอรสาระที่ช้าสุดแล้วเพราะว่าตัวมันใหญ่สุด ที่จริงไอ้ไดโนเสาร์ที่มันมีเยอะกว่านะแต่ว่ามันไอ้นั่นเกินนะไดคิโอซอรัสมันใหญ่เกินมันเลยดูเหมือนว่ามีตัวเยอะกว่าไม่รู้ใช่เปล่า ตัวเท่ากันละเว้ยไม่รู้ใช่หรือเปล่า ทางนั้นก็ไม่รู้ใช่หรือเปล่าอย่างเดียวเลย อย่ากินเนื้อฉันเลยพูดเดินสับป่าเถื่อน พวกเรากินเนื้อมันกินเนื้อมัน ท่านสารภาพจำผิดฉันเลยฉันก็ผิดแกใจคือว่าการฆ่าคนเรื่องสนุกนะใจคือว่าการ ฆ่าคนเรื่องสนุกหรือไง แต่ที่บอกว่าขอจบได้ไงไอ้ถัง ฮ่าฮ่า ฮ่า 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 ฮ่าก่อน แป๊บนึง ฮ่าฮ่าฮ่า เราได้อัญเชิญผู้ที่มีพลังพิเศษมาแล้ว คือกอริลลาลักกอริลลายักษ์มา อย่า ทกะ เมื่อกี้กูก็โดนยิงคอหักตายอะไรยังมายิงกูให้คอหักตายอีก